สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ พรุ่งนี้เราก็จะรวยแล้ว พรุ่งนี้วันที่สิบหกวันหวยออก วันนี้วันที่สิบห้า ยังจนอยู่ ฟ้าสวยดี แดดแรงแต่เช้า วันนี้วันอาทิตย์ครับ อาทิตย์ที่สิบห้า พฤษภา ท้องฟ้าเริ่มขมุกขมัวแล้วครับ วันนี้สงสัยจะมีฝน ดูดอกม่วงสาลีผมเป็นยังไงบ้าง ยังสีสวยอยู่ออกช่อเยอะเลย ได้ฝน ตกมาสองสามวัน สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้วันพระใหญ่ มีใครได้ไปทำบุญที่ไหนไหม คนสูงวัยไม่ได้ไปเลย เข้าวัดไม่ได้ครับร้อน คนบาป รู้สึกเหมือนจะมีฝนนะท้องฟ้าวันนี้ อากาศมันเข้าหน้าฝนนะเนี่ย เขาประกาศว่าเข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วครับ หลังจากวันพืชมงคลผ่านไป ท้องฟ้า ขมุกขมัวอยู่นะวันนี้ มีเมฆเยอะ วันนี้ มีภารกิจคุณหมอนัดต้องไปพบคุณหมอซะหน่อย ไปเช็คสภาพร่างกายหน่อย พออายุเยอะก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ลูกหมากไม่ดี ช่วงล่างพัง เป็นไปตามอายุการใช้งานครับ รถยนต์ยังต้องเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลย คนเรามันก็ต้องมีบ้าง นะ ให้สบายตลอดคงไม่ใช่ ไม่เป็นอะไรมากก็โชคดีเท่าไหร่แล้วชีวิตนี้ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ สูงวัยและใจต้องเป็นสุขด้วย อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไหมเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน ดูสภาพอากาศครับ เดือนห้าหน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง ไม่ใช่หน้าแล้งนะ วันพืชมงคลเพิ่งผ่านไป เขาประกาศว่าเป็นหน้าฝนแล้ว เข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้ว ฟ้าสวยมาก อยากออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ อากาศน่าจะมีฝนนะแบบนี้สายๆร้อนอบอ้าวแต่เช้าเลย โอ้ดอกแคร่วงเต็มพื้นเลย ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็คงเก็บไปแกง เก็บไปต้ม เก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกนะ อยู่กรุงเทพไม่มีคุณค่าเลยดอกแคเนี่ย สวยคืนเดียวดอกแคเนี่ย เพราะว่ากลางวันก็ร่วงหมดละ แทงช่อออกดอกมาตอนกลางคืนมืดๆ มีเวลาอยู่แค่ไม่ถึงกว่าชั่วโมงแค่นั้นเอง เช้ามาก็ร่วงหมด หอมดีอยู่ โอ้แต่ทำไมยุงเยอะจัง ยุงเยอะมากไม่ไหว เข้าบ้านกินกาแฟกันครับ อากาศแบบนี้ กินกาแฟกันดีกว่า ร้อนๆแบบนี้ ยุง สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ พรุ่งนี้เราก็จะรวยแล้ว พรุ่งนี้วันที่สิบหกวันหวยออก วันนี้วันที่สิบห้า ยังจนอยู่